สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มีคนทะเลาะกันบนเรือ ตกใจแรงคลิปแตงโมนิดา ซูม สี่ร้อย เท่า เห็นคนทะเลาะกันบนเรือ สิบสี่ มีนาคม หกห้า ทีมงานของโปรดิวเซอร์ยุง ได้นำคลิปวงจรปิดหน้ากฟผ.วันที่นักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือจมแม่น้ำ โดยในภาพเป็นลักษณะคล้ายคนเกาะท้ายเรือแล้วถูกลากไป นอกจากนี้ยังมีการขยายจากโปรแกรมตัดต่อ พบว่าคล้ายมีหัวคนอย่างเห็นได้ชัด จากการวิเคราะห์มองว่าน่าจะเป็นไปได้ หากผู้หญิงคนหนึ่งตกเรือ ไม่ว่าจะตกหน้าเรือข้างเรือหรือท้ายเรือ เพราะผู้หญิงไม่มีแรงพอที่จะดึงตัวเองเพื่อเกาะราวบันไดเรือ ทั้งนี้มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากเป็นจริงต้องจอดเรือ และคนบนเรือก็สามารถที่จะคว้ามือช่วยเหลือได้ ขณะเดียวกันหากเหตุการณ์ที่คนเกาะเรือได้ ก็ต่อเมื่อเรือจอดสนิท แล้วเกาะบันไดเรือไปพร้อมกับช่วงที่เรือออกตัวเท่านั้น จึงเป็นไปไม่ได้ว่าผู้หญิงจะตกเรือแล้วเกาะท้ายเรือจนถูกลาก มองว่าภาพที่เห็นหัวคนและผมคนนั้นชัดเจน เชื่อว่าเป็นของลี้ลับที่ต้องการสื่ออะไรบางอย่าง ให้พิสูจน์หาความจริงจากการตกเรือ นอกจากนี้การซูมภาพ สี่ร้อย เท่า พบว่าที่หน้าเรือมีคนอยู่ กลางเรือ คนขับเรือมีการหยิบคล้ายโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อบันทึกภาพ มีผู้หญิงเงาซ้อนกันสองคน ยืนที่กลางเรือหลังคนขับ กำลังยื้อแย่งสิ่งของบางอย่างกัน คล้ายทะเลาะกันหรือไม่ ส่วนที่ท้ายเรือมีผู้ชายบางคนยืนอยู่ และกำลังโยนสิ่งของบางอย่างลงแม่น้ำ สังเกตว่าบนเรือมีทั้งหมด ห้า คน นายพยุงศักดิ์ เสริมสันติวานิช หรือโปรดิวเซอร์ยุงเปิดเผยว่า คลิปดังกล่าว จากภาพดังกล่าวเมื่อเรือแล่นผ่านไปสักพัก สายน้ำที่อยู่ด้านหลังเรือปกติไม่มีสิ่งของต่ำ แต่เมื่อเรือแล่นผ่านไปแล้ว มีลำแสงจากเรือที่แล่นสวนมา สังเกตเห็นว่าลำแสงของไฟที่กระทบบนน้ำจะตรง แต่มีอยู่บางช่วงคล้ายๆ เงาดำๆ บางอย่างพาดผ่านบริเวณลำแสง เชื่อว่าอาจเป็นคนหรือไม่ ซึ่งไม่ได้ตกจากบริเวณหลังเรือ แต่อาจตกจากจุดอื่นที่มองไม่เห็น มีการซูม สามร้อยถึงสี่ร้อย เท่า เพิ่มแสงปรับภาพเป็นขาวดำ ส่วนกล้องของกฟผ.ลักษณะบริเวณด้านหลังเรือ ตนเองเห็นคล้ายผู้หญิงเกาะในตอนแรก แต่เมื่อดูโดยรวมประกอบกับความเป็นไปได้แล้ว มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นมอเตอร์เรือ มองว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงหลังตกเรือแล้วควรกระเด็นไปด้านหลังเรือ และไม่มีพละกำลังที่จะว่ายกลับมาเกาะเรือในลักษณะดังกล่าวได้ทันแน่นอน โดยรวมจากคลิปดังกล่าวแล้วยังไม่เห็นว่ามีสิ่งของหรือมนุษย์ตกจากเรือ ก่อนหน้านี้โลกโซเชียลและสำนักงานข่าวมีการนำเสนอคลิปนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปก่อนหรือหลังจากแตงโมนิดาพลัดตกเรือหากนับเงาคนบนเรือตนเองนับได้หกคนบริเวณหน้าเรือมีผู้ชายและผู้หญิงยืนซ้อนกันอยู่จุดที่ตนเองอยากให้สังเกตวันนี้คือบริเวณคนขับเรือและหญิงที่นั่งหลังคนขับเรือหลังจากที่หน้าเรือมีการทำอะไรกันคนขับเรือลักษณะเหมือนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพแต่หญิงด้านหลังพยายามที่จะไม่ให้ถ่ายภาพหรือคลิปจึงมีการยื้อแย่งมือถือกันก่อนที่จะสังเกตเห็นว่าชายที่ยืนอยู่ด้านหลังเรือทิ้งอะไรบางอย่างลงในน้ำซึ่งภาพนี้ชัดเจนว่ามีการทำอะไรกันบนเรือหากมีการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นจริงตำรวจที่ดูคลิปนี้ควรที่จะเช็คโทรศัพท์มือถือคนบนเรือทั้งหมดเพื่อที่จะคลี่คลายคดีตนเองอยากให้แตงโมได้รับความเป็นธรรมเชื่อว่าคดีนี้แปลกทุกอย่างยืนยันไม่ได้ต้องการที่จะจับผิดตำรวจแต่อยากให้ทุกอย่างชัดเจนมีการดูคลิปและอธิบายตามที่เห็นซึ่งเป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ